ใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมพูดช้าจัง
จะมา
อันนี้ตัวปัญญาเลยนี่
ผมไม่รู้อ่ะผมฟังสวดพันยักษ์เนี่ยผมเป็นคนใจบุญ
เหรอ
ผมมาชอบช่วยเหลือคนอื่น
อืม
แต่วันนี้กินพี่ต้นมา
เหรอ
สะใจ
<laughs>
เขาเคยกินแต่คนอื่นวันนี้เขาถูกกินเต็มเต็ม วันนี้
แล้วเยอะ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 
ล้วงตังมาดูล้วง
มีตังค์เปล่าพี่ต้น
ล้วงล้วงล้วงตังมาดูนี่นี่นี่ที่กินไปนี่เอาคืนไปได้
พี่ต้นมีตังค์เปล่าวันนี้ เดี๋ยวเจอกัน
ขี้ขาวอ่ะขี้ขาวเลย
นะ เดี๋ยววันนี้เจอกันตอนคืนพี่คองด้วย สี่คน ลุมโต๊ะพี่ต้นคนเดียว
<laughs>
อ่ะจะถ่ายให้ไหม
อืม
เออจะถ่ายให้
ไหนโอ้โหไหนโอ้โห
เออจะถ่ายให้เนี่ยสวยมากเลยวันนี้เราได้มาเยี่ยมเยือนวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ
ไปทำอะไรมาเนี่ย เออ เออ
โดยที่เราไปเชียงดาวมาแล้วไปชัยประการมาแล้วแล้วเราก็จะมาแวะวัดเจดีย์เจ็ดยอด
อ่า
สวยงามชั้นหนึ่ง
นะ เจอทำบุญเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบยี่สิบสองบาทครับทำบุญไปแล้วยี่สิบสองบาท
อืม อืมอ่าจบ
เดินมาห้องประชุมใหญ่เนี่ย มาฟังคนที่คุยปตท
อ่า
มาดูอ้าวไอ้โทรศัพท์เหลือเครื่องเดียวแม่เอ้ย
เหรอ
เออแม่เจ้า
แม่เจ้าเลยเหรอ อะไรอะ
เห็นไหม
อะไรอะตรงไหนอะ
ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
อ่ะ
ตรงนี้สวย นะเห็นไหม
ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
อืม ข้างบนสูงมาก
อืมเป็นยังไงบ้าง อ่ะ
สวยวันนี้มาภูเขาสวยมาก
ไหนไหนไหนชี้ดิ
ทางนี้ทางนี้ต้อง มุมเป็นมุมนี้เลยมุมขวาขวา
อ่ะ
เป็นภูเขาที่สวยมากมันจะสูง
ขวา อืม
และข้างล่างเป็นแพะเมืองผี
<laughs>
แพะเมืองผี
น้องจะกดตัด
สอง หนึ่ง สอง
เนี่ยตัวนี้อร่อยมาก
เป็นมากเลยครับอันนี้โวเส้นครับโวเส้นที่ยำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวผัดผักนะ
ไหนอะไรไหน
นี่นี่เครื่องรางของขลังนี่นี่นี่
เนี่ยและไอ้ตัวหมูสามชั้นเนี่ย
ครับครับครับ
ที่นี่เลยโดย
มัน
นี่เลยที่นี่เลย
นุ่มกรามเลยนะ
ให้ให้อ้อเล่นอะไรลงตรงนี้หน่อยไหม
อะไรเนี่ย โอ้โห อืมทำงานกันอืมอืม